ห้องเขาเงียบมากเก็บเสียงได้ดีมากเลย 8 โมงกว่าแล้ว <laughs> มา หมดไปแล้ว อันนี้อะไร นี่แพนเค้ก ก็มีที่ทาแพนเค้ก อันนั้นเป็นผลไม้ ได้อะไรแล้วตัวเองอ่ะ มันหมดทุกอย่างเลยลูก คนลงมาแล้วไม่เหลือละ เค้กขนมหวาน หมดแล้วลูก หมดทุกอย่าง แต่เขาไปทำมาอยู่มั้ง เขาทำมาอยู่ นี่ไง ไข่ก็หมดแล้ว อันนี้ เบคอน ไม่เป็นไร ลูกชิ้น ไม่เป็นไร เบคอน หมดทุกอย่างเลยจ้ะ โยเกิร์ต ไส้กรอก เค็มเนาะ ไส้กรอกเค็มเนาะ ครั้งแรกที่กินกาแฟสวีเดน ปกติกาแฟนอร์เวย์ก็ไม่กิน ฮัลโหล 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 สิ
Vi skal ha betaling.
ไหนก็ไม่พ้นร้านไทยจ้ะ <laughs> ไปไหนก็ต้องกินกับข้าวไทยเนาะ พระพิฆเนศ พระพิฆเนศ <laughs>
Ting skal dra.
ในระหว่างที่รอ แม่
Når det kom klokka 2.
นี่ผัดกระเพราเผ็ดๆกระเพราหมู โอ้น่ากิน อันนี้ผัดไทย ใครจะกินอะไรเลยเร็วกินไหมกินไหม อันนี้เท่าไหร่นะ120 125อันนี้ก็125โครนสวีเดน มากินเลยกินเลย Sånn อันเดรียสส้ม <laughs> พอแล้วป้าป๋าพอแล้ว อ่ะเอาป้าป๋าเผ็ดนะ
Jeg har sånn til.
<laughs> พอแล้วพอแล้ว เอามาหน่อย น้ำปลาเสีย อร่อยผัดกะเพราก็เหมือนผัดกะเพราบ้านเรา ผัดไทยก็อร่อย อร่อยไหมป้าป๋า อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหมอร่อยไหมพี่ฟ้า อร่อยเนาะ ไม่แพงถูกมากถ้าเทียบกับข้าวนอร์เวย์ถูกมาก
เออ
ได้อะไรร้านนี้ได้อะไรเขาให้อะไร เข้ามาปุ๊บ <laughs> ได้ป๊อปคอร์นเลยจ้ะป๊อปคอร์นคนละกระป๋อง
Det er utropstegn.
ป๊อปคอร์นคนละกระป๋อง
Sånn. Så var det eple.
จะสั่งอะไรก็สั่งผ่านทางแอป คนเยอะอยู่นะ
Nei.
เมื่อวานเดินผ่านคนเยอะก็เลยเฮ้ยลองเข้ามานั่งดู อ้าวกินป๊อปคอร์นเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลยเนาะ <laughs> พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ไหน
Vi skal.
อย่าพึ่งอย่าพึ่งจับมากินแม่ยังไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้แม่ถ่ายวิดีโอก่อนค่อยเอามากินใช่ไหมใช่ไหมห้ามจับนะห้ามจับนะ <laughs>
Jeg sulter.
ห้ามจับนะห้ามจับนะ <laughs> แม่ก็อยากถ่ายวิดีโอบอกลูกอย่าเพิ่งเอามากิน เอาไปกิน
Vi kjøpe?
ฮะ ฮะ
Hva?
ไหนแม่
Liksom kjøpe.
Hva kan jeg kjøpe?
อร่อยไหม
Hallo. Det kan være sterkt.
หืม เผ็ดเหรอ
Sikkert hente noe.
เผ็ดเหรอ
Ikke pett.
Du må du, det finnes jo bestikk der borte.
ไปเอาสิลูกไปเอาไปไป
Mm.
ไป อร่อยไหม
Hallo.
เหรอ
Det må jo være bestikk der.
ชิ้นละเท่าไหร่วาเดค่าโคสแฟนฮะ อันนี้
Jeg skal se om jeg finner.
50 โครน45หรือ50 โครนแล้วก็ อันนี้ก็เท่าไหร่นะ50ถ้วยละ50ถ้วยละ40 50คือแบบมันไม่ได้เยอะมันมีแค่ชิ้น2ชิ้นแต่ว่ามันไม่ได้แพงก็ถ้ากินหมดเราก็สั่งเพิ่มอีกได้อะเนาะเพราะเรากินกับข้าวไทยมาแล้ว ป๊าสั่งอะไร ป๊าสั่งอะไร อะไรมา
Kosta Den kosta 65, den kosta 35, og den kosta 40, 55, 45.
วัวเหมือนไม่แพงแต่หลายๆอันรวมกันก็100 กว่าโครนา อร่อยไหม อันนี้แม่ก็ทำเป็นอันนี้แม่ก็ทำเป็นนี้แม่ก็ทำเป็น <laughs> ทำเป็นทุกอย่างไม่รู้จะซื้อทำไม เนาะ ฉายยืนไม่ให้เห็นหน้าหน่อย ไอ
Kjære.
อร่อยไหม
Kjære.
Ja.